สวัสดีครับพี่น้องครับ
ฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
บ่สามารถไปไทยหน้าเวทีพี่น้องได้นะครับให้พี่น้องเบิ่งได้เพราะว่าคนเต็มเลยครับตอนนี้ครับ
คนเอิ้นน้องว่านางไอ
สดๆเราอยู่ที่ อำเภอหนองสองห้องนะครับ
อายก็ได้ฉายาผา
โอ้ยทีมผมอยู่เบื้องหลังไหม
แดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
คนล้นมิกเลยครับปวดเหี่ยวกับปวด
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังร้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตลาดอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนเอาตอนอ่อนซ้อนนำเขา มาให้เศร้าลำพื้นเมื่อบางแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือว่าทอน้ำตาไหลอยู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องว่าละน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่แปลงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคนบ่หวังเลยเด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ได้ลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกายสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิก่อนเคียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลับอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเอ ไปกันต่อกันแล้วกันนะคะเด้อ ฟอนและบานนั้นกันได้รอบนี้สักก่อนกันแล้วกันนะคะ สะใจแล้วเขาก็ลาเราหลังนานตาเจ็บมากี่หนแบกความช้ำมาจำนน หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่ นาย ไม่ทันเกมผู้ชายที่รักได้ไหวน้ำตาทุกทีเป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาความตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกคราน้ำตาน้องไม่เคยหลบหนี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงาฝากประจำต้นทุนให้เราส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน ก่อนหวานหวานน้ำกันในรอบนี้สักก่อนกันละกันนะคะเด้อ อุกอังแคนมีแฟนเสียท่าอุกอังแคนมีแฟนเสียท่าเปิดปัญญาเปิดราคาโตวิชารักเทเรียนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใส่กระเฮงมาตัวเป็นนางเป็นนอกหัวสวยดีก็ยอมได้ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตาใช้ผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ยอดตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไปดอกเบี้ยช้ำเขายิ่งตอกย้ำสวงใน แบกรับไม่ไหวยิ่งกว่าบาดไทยแข็งตัวตามหัวอย่าบาตัววอนวานได้โปรดสงสารนายธนาคารว่างสีวอนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชีช่วยไทยนี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณ ยังไงจ้า บุญคุณผู้ชายที่ช่วยบุญคุณและผู้ชายที่ช่วยที่รวยหรือจนมาว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายยกสีหัวเลิกคนกลัวเลิกเดินทางเดียวหากไม่ตีหัวใจน้องเหี่ยวเชิญชายใจเดียวมาปีดแบงมาปีดแบง สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบนี้สักก่อนกันละกันจ้า ด้านขวาส่งเสียงหน่อยจ้า มา เฮ้ กอดหม อนข้างที่ต่างว่านอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้า อายมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นก็จังมีความสุขนานคิดพ่อหน้าไอใจยามน้องนี่นอนกอดแต่หมอนสุขแทนโอแทนต่ออายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายคือจังกอดหมอนด้านหน้าส่งเสียงหน่อยจ้า ด้านหลังสู่บ่ด้านหลัง มาตอนใดน้อไอพอแล้วอายสิตั้งหน้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายมือนี่แม่เสียวอนวอนเสียงสลอนโอ้ยโอว่าโอเคน้องอายเอ้ยอายอะไรอยากให้ทาดน พอสิ้นปอนจะข้าก็ดาวละนอขันมากอายสุขใจละที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน เฮีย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  เฮ้เฮ้ มา เฮ้เฮ้ เตรียมตัวนะจ๊ะ มา มา ตอนใดน้อไอพอแล้วไอสิตั้ง หน้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนกันมากอายเมื่อที่แม่เสียวอนวอนเสียงสลอนโอ้ยโอว่าโอเคน้องอายเอ้ยอายอย่าลายอยากให้ทาดน พอสิ้นปอนจะข้าก็หนาวนะน้องอันมากอายสุขใจละที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบอีกสักก่อนกันละกันค่ะนางฟ้าส่งเสียงแน่จ้า เฮ้
นางฟ้านาฮาน กับซิงเกิลใหม่เพลงนี้ครับนางฟ้านาฮาน
ซ้ำไปหัวใจบ่เสียงดนตรีจนหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มันเข้าหน้าให้คนมันไกลคือไลสไตล์ของนางฟ้านา ที่ได้ ฟิลิคสิเดอจ้าผู้ฝ่ายนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นคือตอนที่อยู่หน้า อยากเอ่ยกลับเมื่อมา แย่งเป็นสิคืนดอกหัวเยียงไม่จ้า ดอกดอกยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าอันหน้าโด่งต้องที่สมชายา มานาผู้คนอยากผ่านกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิ พายาว อ้าวอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวหัวผู้เบาหน้า ละมามวนน้ำกันสังสีสันในงานละช่วยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเดละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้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  ขอบพระคุณนะคะ มีโอกาสตั้งสมุนไปน้ำกันให้เราอีกสักคนกันละกันนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันจ้า อีกรอบนะคะ อ้าวดอกดอกยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหกต้องให้สมฉายา นางฟ้าหน้าห้างผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอาอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวว่าผู้บ่าวหน้า ละมามวนน้ำกันสังสีสันในงานละช่วยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเดนะน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  อีกรอบละกันจ้า อ้าวดองดองยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันยิ้มเขาที่สมฉายานางฟ้าหน้าห้างผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว แม่พี่คือแม่อะไรคะแม่หยังจ้าพี่น้องแม่หางน้อยแม่หางน้อย ปลื้มจังเลยที่เราได้เคยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่ากูวนหมดใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห้างน้อยปกติซอยคือก้อยกลางกองแต่เลยอกหักที่เนาะประกาศเปิดใจโอ้ยในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ฟังสงสารตัวเองที่มาคือจะจอแจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกกำเลงเพราะเป็นแม่ห้างอย่าพี่ว่าจริงบ่จังบ่แน่นบ่ฟังคือคำรำพันแม่ห้างจึงคอยจึงได้แต่งอยรายวัน โอ้นานไอมาจะตานแดละบันเล็กที่เปิดเจ็ดน้องแม่ห่างนั้นบ่ได้เป็นห้องอยู่แม่นอายต้องอยู่กับตาน้อยที่อายมาแต่จอยเคยคำไว้ปีตานด้านไอ้สมแม่ห่างไอ้ต้องฟังเพราะว่าความรักเขาเปยประวัติยังเคยพอเคยผ่านตัดสินใจต้องการจริงใจอีหลอบอกสิโน ยอมให้น้ำยาทำทรงนะเปิดเผยกันเลยเลือนที่แก่เสือว่ากัน ขาดประสบการณ์น้องกันสอนทุกตอนตำราที่บอกขั้นตอนวิธีก่อนนอนดอกว่าอยากลองอย่าลุ้นอย่ารอก็ขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี่นะหัวตัวน้องมีตัวคนเดียวอันนี้ว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเดียวก็ตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักทูนทิ้งกันมา โอนาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาดนเด้อคุณที่เป็นโสดมาและปีก็เกี่ยวเลยเรียมีบ้างอันนั้นเดินทางมาพอแฟนหมอลำผู้ลูกหล่อคันได้ออได้ออได้ออออคันได้ออได้ออได้ออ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 อ ไปปฏิบัติธรรมละแถวเมืองบากามีผู้หญิงสวยมามาทองคำมาหลอกล่อมาหลอกให้สึกทีละคนมายืนรอมาหลอกให้สึกทีละคนมายืนรอน้ำผูกพันนั้นขอสึกไม่ได้หรอกสีดาน้ำผูกพันนั้นขอสึกไม่ได้หรอกสีดา โอ้แม่ตามเชยน้องยังบอกเคยหาใคร อายาแต่ได้ มาหลอกให้หำหวนหา หากอายหาจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีนำอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเฮือน เฮ้ยฮึออฮึออฮึออออและฮึออฮึออฮึออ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  เฮ้ยถึงออจะตั้งเป็นดับเบื้องห่างก็บอกแค่จะแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา เฮ้เฮ้ อยากลองอย่าลุ้นอย่ารอก็ขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องอีลาผัวตัวน้องมีตัวคนเดียวเอาละตีมาห้างมาเหี่ยวมาเล่นบักเดียวก็ตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักทูนทิ้งกัน โอนาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาดอนเด้อคนที่เป็นโสดมาและปีคนเดียวเรดิโอมีบ้างนั่งเดินทางมาพอแฟนหมอลำผู้ลูกหลอกอันได้ออได้ออได้อออออันได้ออได้ออได้ออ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 อ ยกใจสายไปด้วยกันนะคะสาวๆเฮ้เฮ้ป้า ขอบพระคุณค่ะ เคยดึกออแต่ตั้งเป็นดับเบิลห้างก็บอกแค่ได้จะแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา ขอบพระคุณค่ะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนกันละกันนะคะเด้
มือนี้เป็นหม้อมือน้องลำเพิ่นปล่อยผีมือนี่พี่อุ๋งอิงไม่มองมาด้านหลัง
อ ฮะ
ขอออไม่เบิ่งดูเอา
เอาบ่จ้ะ
เอาลำเพลินโชว์
เฮ้ยถึกอถึกอถึกอออเฮ้ยถึกอถึกอถึกออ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 
เอาละลูกเอาละเอาละ
โอ้ย
เฮาเป็นกุลสตรีได้ลูก
ใจเย็นๆลูกใจเย็น มันสิบ่ได้ผัวตั้งแต่ยุคป.2พุ่นดิ
โอ้
โอ้ยลูกสาวก็ได้
เสียงใครลูกเสียงใคร
เสียงพ่อ
เสียงใครนะ
เสียงพ่อหนูค่ะ
เสียงพ่อหนูพ่อหนูชื่ออะไรลูก
โยมานินค่ะ
ยมนินมีลูกหรอวะนี่
โอ้ยพ่อก็หากินบ่ได้เสร็จแล้วเนาะ
น้องลำเพลินนะครับเจ้าของรถแห่ลำเพลินเตยเสด็จน้องลำ
องอิงองอิง
จ้า
บอกพี่น้องเขาแน่
จ้า
นะครับประมาณ 5:45 เนาะเจอกันในรายการหมอลำไอดอล
ไอดอลค่ะ
สดๆเลยเด้อพี่น้องครับไปโหวตทีมงานสาวน้อยเฮา
มืออื่นมืออื่น
บ่มือเอื้อนแล้วตื่นขึ้นนี่แล้ว
ฮะ
เศร้านี่ก็สิบินตั้งแต่เศร้าไปกรุงเทพจะได้กับองอิงสองคน
โอ้ เหลืออีก15 นาทีจังสิเป็นมืออื่น มือนี้เป็นมือนี้อยู่ <laughs> อ่ะส่งงานเพลงต่อนะครับ
โอ้ย แม่นค่ะ
กับงานเพลงนี้นะครับที่ หลายๆคนรู้จักนะครับ
ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงกันละกันนะคะเด้อ ผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้น้องอุ๋งอิงเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณผู้ประพันธ์ด้วยนะคะขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุก อย่างนะคะเพราะว่าสิเป็นแม่นุช พ่อโจละกาทีมงานสาวน้อยทุกคนนะคะเด้อ เด็กตาดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจำพำแค่พุทธม.3อยากนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก็บขาดเต็มมี ขอเพียงได้อยู่ใน หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังงานเหมือนฟ้ามันดานถ้าพันเมารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ขึ้นใจของยืนล้นพอหัวหน้าวงหรือเผาวงหมอลำหัวหน้าพันน้ำอีลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชามบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขาขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันละกันนะคะเด้อลำเพลินลำเพลินเหมือนฟ้ามันดานหัวหน้าพันน้ำอีลาพอลำพอลองได้บ่ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชามบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขากราบลงตักลุงป้าเอาใจเชียร์หลานสาวผู้หอบฝันมาลัง
ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ส่งเขาโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะ